มีความสุขจริงๆ เป็นคนรวย เป็นมาดามฝรั่ง แต่ก่อนไทยบ้านก็เรียกว่าอีปึก เรียนหนังสือนี่แหละที่บ้าน ห้องฮีนี่แหละ ตอนนี้ได้ดิบได้ดีเป็นมาดามฝรั่ง ไปอยู่กับฝรั่งน่ะไม่ได้ชื่อเอ่นสีนะเฮ้ยใครเรียกเอ่นสีทุกวันนี้ สร้างไปหมดบ้านเลย ชื่อเอ็นวี เอ็นวี อย่าแปลกลับนะ บางคนก็บอกว่าเอ็นวีหรืออีเวนบ้าเหรอเอ็นวีน่ะเป็นชื่อของฝรั่ง เป็นชื่อที่ผัวฝรั่งตั้งให้จากนุ่น ออสเตรเลียนุ่น <laughs> ผัวส่งเงินไม่ใส่เรียนเดือนละ300,000 400,000เอาไปฝากธนาคารไหนเขากระจมมามิตรเงินข่อย จักสิเฮ็ดจังใด ก็เลยไปน้ำเบิงหมอลำไปสุคณะไปสุฮานเพราะว่าสิเป็นศิลปินผู้ไทยกับมัก ปฐมบันเทิงศิลป์แห้งมัก ระเบียบวาทศิลป์โอ้ยอันนี้พระเอกมีตะบักรอรอมีตะพูรอรอ คักกันยังวะเงินผัวทรงให้หลายต่อหลายกระเบิดไปย้อนหมอลำนี่ละ ความสุขของข่อยเท่าเร็วความสุขเล็กๆน้อยๆปล่อยให้แม่มาดาม เห็นว่าเถ่าก็ยังดูดีนะคะ นี่ ตัวช่วยที่ดีค่ะ กาแฟพรีเพรสโซ่ เป็นกาแฟที่ น้ำตาลและกะคอเลสเตอรอล 0% กินแล้วบ่อ้วนบ่อืดบ่อุ่มนะคะ กินทุกวันดื่มทุกวัน ผัวรักผัวหลงส่งเงินมาให้ใส่เล่นเอาไปแจกหมู่แจกพวกกระพ้องนั่นอันเบ้าพื้นหมู่พวกมีแต่พูดถูกถูกยากปากหมองพองไปกู้มันปลูกมันพองไปตึกแหใส่มองกันยังวะแต่กะลิโตนเขาเยอะดอกวาสนาคนเฮามันแข่งกันบ่มีได้สิบาทติเนาะ ซื้อว่าอีมัง กับอีอัน
มาบอยบอยมา
บอย
โอ้ย
อ้าวนั่นมาพอดี
บ่คือพ่อบ่คือฮอดติ
โอ
มันลำมันรวยซูเมอร์นี่
้ยนี่บ่ สุดมากินวันเกิดเมมาดามน่ะนะ
โอ้ยกระสุนนี่ล่ะ
ว่าแม่นนั่น
เนาะ
สุดครับเป็น ถวายสังฆทาน
ธรรมดาละอีเฮ้ย
โอ้
อยู่บ้านนอกคอกน้ำมันก็ได้ซ้ำนี่แหละ
อยู่บ้านนอกคอกหน้า
เป็นจังไดเข้ากะฮักตูตัวคือเก่าละเท่า
กระจัง โอ้ยกะดีดอกว่าถิ่มมูถิ่มพวกล่ำซ้ำมาว่าถิ่มมูถิ่มพวก
หันเร็ว
ดีใจคักซะนี่
ยังว่าขันว่างๆกับมาหดสวนซอยนี่
ไอ้มันว่ายากดอก
สวน 40 ไร่พุ่นน่ะ
เอาเป็นหยังนี่
กาแฟพรีเพรสโซ่
โอ้นี่ตี้อันโตกินนั่น
กินซุมือสู้นั่นหุยจักกินแน่เท่าหน้าเท่าหลัง
อันนี้ยังเนี่ย กันน่ะ ศูนย์นี่ยัง0%
น้ำตาล 0% คอเลสเตอรอลก็ 0% ป้า
มันแปลว่าหยัง 0% เฮ้ย
แต่คือบ่มีความ
เอาเพิ่นคือมาบ่มีเลย
หวานความมันที่ปอบมึงบ่มีเลยก็เป็นซ่องเป่าตะเนาะ
ตีโอ้ยน่าเสียว่าบ่มีน้ำตาลเนาะ
อีนี่ทั้งผู้หายทั้งสัวนะมึงนี่เนาะ
มื้อนี้วันเกิดของแม่มาดาม
ตีเอามันเกิด
หูฉลามกะซัง
เออ
ปลาไซมอนกะซัง
เออ
สูกินเป็นบ่ สูกินเป็นตะออมกบออมเขียดหัน
อันรถโตกินมาบางแรงกับมาดิตี
มานี่ล่ะ
ป้า ดเฮ้ยมาโพดแท้เนาะ
เอาสิซ้ำอันนั้นอันนี้บ่ท่านไอ้มาเฮามาหาความสุขกัน
อีหยังล่ะความสุข
แม่นหยังอันนั้นอันนี้สิมา
เอาสูบ่เคยไปเบิ่งติงานกาชาดนั่นน่ะหมอลำหลายๆคณะมาเล่นร่วมกันนั่นมีแต่พูดรอๆตัวพระเอกเขาหนนา
เอาพวกอยู่จะมึงจ้างหมอลำตี
จ้างมาแล้วมึงมักไผ
ว้ายอันนั้นลูกฟ้าไหม
ลูกฟ้า
จ้างหมอ
ลูกฟ้า ศิลาสิน อุ้ยพระเอกคณะดังต้นน่ะนะ
ของกูมึงจ้างมาให้กูเบิ่งบ่
ผู้ใดอีเท่า
ลูกเดชกูหันแหม
ลูกเดช จ้าง
จ้างตีปะ
เดี๋ยวนี้ อ้วนคือจะง่วกกะทิ้งนี่ลูกมึง
จะไปว่าให้มัน มักคือเก่าหันแหละ
มึงเอ้ยจักใจมูพวกแท้
นี่ ลูกกูนี่
ที่
กูทุ่มเบิดเฮี้ยนหลังนึงแล้ว
ป้า
เฮี้ยนบ้านสวนก่อให้มันแล้ว
ตี
ล่าสุดกุญแจรถกูก็ให้เขาแล้ว
โพดแท้
ผัวบ่ฮู้
ตี
คันบักมิดสเตอร์จอนฮู้นั่นฟ้าผ้า
มันโมโหดอกมันโมโหดอกมันโมได้มาเมืองไทย
อ่ำซอยกูเด้อ
เฮ้ยคักเนาะ
ความสุขเล็กๆน้อยๆแบ่งให้หมู่ให้พวกร่วมทุกข์ร่วมสุขมาตั้งแต่เรียนห่วมสั้นตะกี้กูปึกว่าฉันเนาะ
แม่นอยู่คู่ตีมึงมาสั่นตะกี้กูรักโดนมึงคักก็ยังตะกี้
มึงเห็นขี่แตกใต้ห้องพุ่นดอก
หีบยังล่ะหีบเงินติ
เอาไป 10,000
ป้า
ทุ่มพระเอกอย่างเดียว เอาไปอีก10,000
ป้าดให้ตีพระเอกมานี่
ให้ติ๊บพระเอกอันไหนเป็นตะมีความสุขทุ่มเขาอย่างเดียวแม่มาดามซะอย่าง
ไปนี่มาดีแท้
มันเป็นจังสี่คบคนได้รวยมันก็ดีใจแต่น่าดีเนาะ
เออ เออแม่น
ลูกพระเอก
ครับแม่
ป้า
เสียงสว่าง
ได้ยินแต่เสียงฉันจะขนลุกแล้ว
โอ้ย
ไปมาเร็วๆแม่เร็ว
ใส่เราใส่
ไปเฮ้าเฝ้าไป
นี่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 เอามาพร้อม
เรา เพิ่งเนี่ยเป็นแม่มาดามสิให้กินเรา ตาล่วงเข่า
แม่ครับ
ใส่แก้วบ่นี่
แก้วญี่ปุ่นในกระ
แม
แม่ครับแม่
ตา
่
แม่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่
ป้าดมื้อนี้แม่คือมาแต่งตัวสวยแท้
มาเร็ว ยังไม่กัน
เดี๋ยวแม่เปียกเราก่อน กูท่านในหนาแดงอยู่
ตัวเอาเงินมันได้ไปตัวเอาเงินมัน
อย่าเพิ่มอย่าเพิ่มเอิ้นแม่
ไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บอกเรื่องรวดตัวแม่เอื่นพื้นที่เอื่นพื้นที่
แม่สิรวยล้นปากกับบ่ลืมบักสองเช้าเด้อเถ่าเด้อ
โง่เนาะแล้วเนาะแล้วตัวเอาเลย
มันแมนอยู่ตั้งแต่กี้
มันเลิศอีหลี
มันมาตัวไผ่ได้นี่
สองสาวคือเพื่อนเรา
มันแมนบ่ล่ะ
แมน
ผู้ยิ่งกินเหล้าไปนะ
มันจิเหม็นได้กินไร
อ๋อกูส่งปาก
จะจ้างหัวมันเตยมันเหม็นแต่เก่า
ฟ้าวกินถอยอีนี่
เอ้าโอ้ย
กินเราแล้วมันคือหอดไอ้ สมส่งไอ้องค์อาจไอ้ไหมไทยเถอะเนาะเนาะ สมัครคือหอดความเก่าความหลังเถอะเนาะเอาเจ้า
ปัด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 รอจากหน่อยก็ได้ลูกเด้อ
ว่าเป็นหยังครับแม่
ใจเย็นๆ
ครับ
มื้อนี้รอเป็นพิเศษเด้อนั่นน่ะ
รอได้อยู่ครับแม่
แต่งตัวมาเพื่อแม่แม่เนาะ
เอาไปเลยค่าแต่งตัว
ตัวเอาได้สูตัวเอา
มากหลายเด้อนี่นะ อย่าสะกิดหลายหูจักอยู่ดอก
ได้บ่มัง
เลิศแท้เนาะ
ขอบคุณครับ
ปานมึงว่าพี่หายากแท้
แม่บ่อยมากขนาดแต่เด้อนั่นลูก
เอาทุ่ม
ขอบคุณครับแม่
ลูกป้าของแม่มังตอนนี้
ลูกป้าลูกป้าของ
มันใส่เดี๋ยวให้เมาก็นี่ก่อน
มาดีใจมีความสุขขันเอ้ยปีนี้แม่
แม่นบ่
โอ้ยมีความสุขขันพวกน่ะจ้างมายืนให้เบิ้งซื่อๆกับมีความสุข โอ้ย
ขนาดพอท่านได้เตยได้นี่แม่นบ่
โอ้ย
เอาก่อนสิเขาเรื่องเขาเล่าเตยให้แม่ฟ้อนแน่สิแพงเราเนี่ย
โอ้ยมาบูดีคักเถอะนะ
เอาบ่ให้ล่ำก่อนบ่แม่ค่อยเตย
เตยซะก่อนปลุกใจแม่ก่อนปลุกใจเสือป่า
เต้ยเต้ยนี่พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เอา เอาเตยกะเตยสนะอาจารย์
เอาแพงมากหมอแพงมากป้า
ยันแต่มันเบิดแล้วล่ะ
เอาเบิดก็ไปซื้อไหมเถอะ
โอ้ย
คนรวยเห็นหยังกับว่าน่าเกลียด เอาเต้ยไปได้ลูกหล่ะโอ้ยจะเป็นมวนคักมือนี่ป้า
กูเงินในคนร้อยกินเหล้าขาวนี่แหละ
หมอลำของภาคอีสานหมอลำของภาคอีสานคู่กันมานานหลายหลากสาขาเสียงพินเสียงแคนแววมาลำใจพญาแล้วก็ลำเซิงกองยาวเสียงดังเอิดเอิงมาเตยลำเซิงเสบุญบังไฟมาเตยลำเซิงเสบุญบังไฟเสียงดังฟังก้องไปไกลเสียงดังฟังก้องไปไกลโปงลางเสียงใสดังทั่วอีสานมรดกตั้งแต่โบราณสืบสานมานานปู่ตายายเฒ่าเสียงพินเสียงแคนไม่เบาอีสานไม่เศร้าก็บ่มีเสียงแคนอีสานไม่เศร้าก็บ่มีเสียงแคนสูดสะแนนลายเงาลายสอย
มวนแต่ละเต่า
สาแนนไล่เงาไล่สอยและเป็นเสียงก้อยก้อยเสียงอ้อยเสียงอินเสียงพินดังจำสลับนับนิ้วหันติวนั่นแม่นใส่กันละแนวนั้นเจียงมวนละเสียงนวลเสียงนุ่มจังวันละเสียงนวลเสียงนุ่มเชิญมาเหมิดสุ่มมาลำก่อนเชิญมาเหมิดสุ่มมาลำก่อน
เอามันก็เป็นทั้งสี่หมอ คือเป็นออกฮอดบ้าบ้าจะสี่หอด โอ้ยหายเจ็บหายเจ็บโอ้
ให้บันนี้เท่าคิ้วเจ้าให้ไปให้กำลังใจลูก
ย โอ้
ว่าท่านได้เมาก็ว่าเป็นลูกจังไว้สิว่าเป็นผัวได้บัด
บ่เสียดายที่ก็ช้ำนี่ไหม
ว่าจะได้เหรอเงินเขาไหมปอบ
แม่มังมาแล้วแม่มังมาแล้ว
เอาเอา
หอมแก้มจังหวะแน่เท้า
หลับนอนไหล เอาหอมแก้มในลูกเจ้าเจ้า
โอ้ยคนที่
ขอบคุณครับ
หอมแก้มลูกหอมแก้ม
ปากมึงเลย
ว่าดีใจดิเอาลูกฟ้าที่นี่
ขอบคุณหลายๆครับแม่
หอมหลายๆเทือนในเด้อแม่ได้ยินว่ามักลูกค้าเอาสองกลาง
สวนลิ้นแน่เท้าสวนลิ้นสวนลิ้นสวนลิ้น
เดี๋ยวจังหน่อยกัน
เตะแล้วเลยเด้อแม่
ตาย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 
นั่งเลี้ยงกันให้แม่เบิ่งกันน่ะ
มาพี่มาพี่ไปเอกเมฆ
พี่กูได้ปะนี่อีหมอ
เออเอาให้หมาเอารถ
เอาคักละเด้ อันงานอันส่วนตัวจังสี่ให้แม่เป็นนางเอกคือตอนมุโตเรียนอยู่ทั้งห้านแน่เป็นหยัง
เอา แม่อยากเป็นนางเอกสวัสดีครับ
แม่
อยากเป็นนางเอก
ได้อยู่ด้วยล่ะครับแม่เพราะว่าตอนนี้นางเอกขาดพอดี
บ่
แม่นอยู่แม่
ว้าย
มาแต่พระเอกบ่มีนางเอกมาล่ำใส่ซะได้แม่
แม่น
บ่
ครับ
ละ ไปเทคแค่แม่นบ่อยซะก่อน
ไปเจ้าไป
มาพี่
ความสุขเล็กๆน้อยๆปล่อยให้แม่
เอานั่งอยู่นี่ละแม่
เอาแม่นะ
อัน แม่อันเป็นนางเอกเป็นนุชนาถด้วยครับแม่นวดให้แน่นุชนาถครับ
โอ้นุชนาธ
แม่นครับ
อีหากูได้ซื้อนุชนาธเด้อบัดนี้เอิ้นกูอีนุชนาธเด้อ
ว้า เอาตั้งชื่อมาจากไหนก็ยิงหมอ
อัน
ว่าละนุ่นว่าละฮะ
เป็นจังครับแม่
นุช
นุชนาธ
นุชนาถ
นุชนา
เอาเป็นว่าละนุช
อันว่าละนุชแปลว่าหยัง
แปลว่าเฮีย
นวดดีก็นี่ที่ให้อีก
ฮะ
มรนุชแปลว่าเฮีย
แปลว่าเฮีย
บอกผู้ใดเตี้ย แม่หูว่าดี
บ่มีคนเตี้ยดอกแม่
นุชนาถนุชนา
กูซื้อนุชนาธเด้อบัดนี้เด้ออย่ามาเอิ้นกูเอ็นเด้อบัดนี้เอา
เออ
อัน
ล่ามลูกล่าม
คุณแม่บุญพากันไปเล่าหมองหันครับแม่พระเอกนางเอกไปเกี่ยวกันไปแม่
กูที่จัดงานเวดดิ้งเด้อบัดนี้
เฮ็ดรถให้
สวัสดีจ้า
ว้ามันมีมารยาทแท้
จ้า ว้านี่หมอกูก็ดีใจน้ำมึงต่อให้ ตายมัน
ลานางเอ๋ย
ป้า
พี่นี่มาแต่พุ่น
เสียงดีเนาะแม่เนาะ
เมืองเวียงจันปากน้ำหนึ่ง หัวใจชายมันดูดดื่มพอมาเห็นหน้าน้องหัวใจเต้นสะเม็นมึน
หัวใจเต้นสะเม็นมึนหัวใจเต้นสะเม็น
เอาให้หมอ
พาหัวใจเต้นเด้อลูก
เว้าถึงความเลือนเดือขึ้นเสือใช้กับพีดคิดบ่ถึงคือกันว่ามันสิมีเรื่อง
บ่มีตอนกอดบ่
คันมันเครื่องใจเจ้าผู้สาวงามเพิ่นมีคู่
จังได๋พระเอกกอด
อ้ายคนไกล สิขอเป็นแค่สู่ ดูแลเล่นเที่ยวชม
ตาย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 
ดูแลเหรียญเดียว
ตาย
ดูแลเหรียญเดียวชุบหาดูแลแม่
จ้า
แม่จื้อก่อนล่ำต่อได้บ่ครับ
ขนตาแม่คล้อง
แม่ต่อก่อนล่ำทำไมแม่
แม่จื้อก่อนล่ำได้บ่ครับ
ว่าจังไหนเนาะบัดนี้
นุชนาถพ่อดอก
นุชนาถผัวดอกอม
ป๋า
ฟ้า ล่ำได้เสย
แต่ยินผีพ้อยแถลงผู้บ่าวแถว
อัศจรรย์ใช่ปะ
เอาปิกกันเนาะแม่
ทางเวียงทรงแต่เสียงมาไข่ตัน
แม่บอยครับ
จ้า
ย่านแต่บุญสมพานสาวเมืองไทยนี่มันหน่อยคนทางไกลบ่อยากความ
แซ่บบ่แม่
เอาไป
ย่านบ่เป็นคือความเจ้าผู้ไทยต่างบ้านสิมาต้านให้
เนาะ
เอ็นหลง
แม่มังครับ
เพิ่นว่าคนไทยส่ง
ยกก่อนแม่ยกกัน
มันแม่นมาล่ะลูก
เมืองเวียงจันทน์เว้าบ่ซื่อ
มันสิบ่ได้ฟิว ต่อไปใส่แม่เล่น
เป็นอย่างสิว่าบ่ซื้อ
แม่ก็จะได้เล่นจี
มีแต่เว้าส่งคือปากบ่น้ำทอก่อยให้หญิงมอยแมงนะ
นับเป็นบุญเลิศล้ำเสื้อเข้ากำบ่ลืมน้องสองไทยลาวเว้าความเดียวว่าหักจริงบ่ไม้มาง
เสียบ่ครับแม่
คือดังกันกับตัวอายหัวใจชายได้เที่ยว
เขาสิหอมแก้มแล้วได้นะแม่
ทอง สิบแม่น้ำสาวแม่น้ำกระดันดนเที่ยว
โอ้ย ภาคมึงเอ้ย
บัดว่ามาเห็นแล้วคือมีคนเฝ้าอยู่ โอ้ยนอสู้บักอาย
บ่มี
คงตายทิ่มอยู่ฝั่งไทย โอ้ย นี่นอ
กอดแม่เมฆกอดแม่เมฆ
ง
กอดแม่กอดกอดกอด
พระเอกพระเอกกอดนางเอก
นุชนาธ
จ้า
เจ้าอย่าตัวอายเด้อว่าเจ้าว่าท่านมีสูงมีแฟน
บ่มีไผ
บ่แม่นผู้บ่าวเทพบานนี่นะ เอาค้อนมาตีหัวอายเด้นุชนาธ
กอดแม่กอด
รับประกันได้เลย
เฮ้ยมึงจะสิก็ดีเลย
เอาแล้วบ้าน
บักหน้าจืด
เขาอยากกู
เขาหึง
วัน
เขายาก
เลยแม่
นุชนาถคนนี้เป็นแฟนกูแต่เดิมที่แต่ข้าวกี่แหลกก่อน
ตัวเขา เขายากตัวอีหมอ
เขาแย่งแม่เอง
มึงบ่อยากเดือดร้อนถอนตัวได้อย่าไฟสูงเว้ย นุชนาถก็คือกัน
เอาก็เริ่มด่ากูไป
ตัวไอ้ชายยืนถ่ายยุ่งกัดขาเก่าจนเปื่อย เจ้ากระโพดอยู่ดอกลานัดมาแล้วก็บ่เหลียว
เอา
อัน
นุช
นัดมานัดให้หญิงมัง
ยินให้ยิงมันจังไหนเดี๋ยวนี้เฮานัดกันสองคนมาเดี๋ยวนี้นุชนาถมาทำท่าจำบ่ได้
นั่นกูว่า แม่มาดามสิเขาหรอ
นุชนาถ
แต่เดี๋ยวนี้
ใส่เจ้าว่าจะบ่มีแฟนเดี๋ยวนี้ นี่เขาคือมัน ซี่ดานะ
สี่หน้าดา
นาดานาดา
เสียน นาด้าอ้ายอยู่เดี๋ยวนี้
ยัง
หมายความว่าไหน
เชื่อเอง ไอ้องค์อาจ
แม่หยัง
นุชนาธนั่นบ่เคยมีใจให้ไอ้แม้แต่น้อยเดียวใจของนุชนาธบ่มีเจ้าจักเม็ดดีป่ะหมอ
คือ
กันไว้ให้เซียว
นุชนาธ พี่บ่คิดว่าฝันเลยว่า คำคำนี้นะ มันสิออกมาจากปากของเจ้า ก็ได้ ไอ้ขอเตือนเจ้าไว้ขั้นเจ้าเที่ยวทางเมืองไปโดนมันสิเมื่อย บักนาจืดผู้นี้จะเฮือนเขาอยู่ใสอีกจักมือหนึ่งเจ้าสิเป็นแม่ห้างนุชนาธเด้อ
มาน้ำกัน
โอ้ย
แสดงคือข้างลูกแม่
คือว่าแม่ม้วนบ่ครับ
เขาตีกูมึงมาเล่นแทนกูเนี่ยมา
ฟ้าสมจริงให้
โอ้ยแม่เลย
เอาถ้าแม่มั่งเล่นให้แล้วเล่นฉากข่มขืนซะ
อันแท็กซี่ซะหมอ หันเฮาเรียนมันบอกมันบ่มีติสาคมขืนละทึกละทึก
มีครับแม่มี
มีฉากข่มขืนบ่
วิฉากข่มขืนมีครับแม่
ฉากข่มขืนก็มีเนาะ
มีอยู่บ่อีเฒ่าไปให้เขาข่มขืนเด้อ
มีอยู่
เดี๋ยวเอาเงินกัน
เอา
เวิร์ละไป
มึงก็ตีเอาตีเอาโลดเด้อ
มานั่งอยู่พี่นะ
เข้าใจบ่
มาเหลืออยู่ 2,000
อันฉากคมขืนมีอยู่น้องฟ้า
ฉากข่มขืนมีครับแม่แต่ว่าแม่ต้องไปทำทานหลับก่อนนะครับแม่
เอายกกันนะแม
ไปทำทานนอนหลับ่ก่อนพระเอกจะสิ
ที่ อารับอยู่ดีบ่ได้หวะ
เอารับนี่ก็ได้ครับแม่พระเอกจะสิไปข่มขืน
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หอมแก้มหอมแก้มเมฆหอมแก้ม
มากหลายลูกมากหลาย
ขอบคุณหลายๆครับแม่
ยกเราแล้วหอมแก้ม
มากหลายเห็นไหมนอนถ่ามันบ่
นอนทาเลยครับแม่
เอาแล้วบัดนี้นอนแล้วบัด
อีหมอ มึงเบิ่งกูเลย
เอาแค้นครับ
ยังกว่าเท่าบัดนี้
มึงเบิ่งกูมึงเบิ่งกู
บัดนี้
เขาสิเฮ็ดหยังมึงก่อน
นอนนอน
เขาฉีขืนคม
สิข่มขืน
ถือใจวะครับแม่
คมขืนสันดอก
ถือใจวะ
ไก่
เอานอนแม่นอน
นอนไปสีบ่
บ่องอาจเลยขึ้นเทิง
โอ้
คือว่าหมอ
เฮือนแล้วบ่นั่ง
นอนดีๆ
สมองสร้างการแล้วแนวมันแค้น แน่นอยู
กูนอนคือบ่
่ใน กูสิเอาให้ได้ไผบอกมันจองห้องกูขอลองแทนคืนสิคมคืนในคืนนี
เฮ้ยเขาสิข่มขืนแล้วได้แม่
้ หนีไปใส่บ่มีพ้นเขาเป็นคนมาหาเรื่อง
เอาเร็ว เอายกอีกครับยกอีก
กูพี่เครื่องเครียดแค้น
ใกล้ละไป
แสนสิหาอามก็บ่ฟัง
อีกหน่อยเดียวครับแม่
หาคนยังจะเล็ก
รับตาครับแม่รับตา
โอ้โหยนี่น้อง ได้ยินแต่เสียงคนแซวๆสงสัยว่านุชนาธนี่มาหอดบ้านแล้ว
ว้ายเอาแล้วบ่า
แม่บอยครับ
เดี๋ยวองค์อาจนะ สิทำท่าเอื่นนุชนาธก่อนนะ นุชนาธจ้า นุชนาธ เอา ว่าแม่นตายแล้วบ่นุชนาธค่อย เอาคือว่านอนทานี่บัดนี้ นอนทางขายางดีบัดนี้นุชนาธค่อย เดี๋ยวลองเอื่นอีกเบิ่งก่อนนะ
ใกล้ละไปใกล้ละไป
ใจเร็วแม่ใกล้แล้ว
อัน นุชนาธจ้า
เอาคนไม่ซื้อรถสลัด
เมียนครับชื่อนุ
นุ
บ่
ชนาธ
ชนาธ
เห็นกูติดซื้อนุชนาธ
เปลี่ยนฉากกันลินครับแม่
โอ้ยกูบ่น่าเปลี่ยนเลยสัก
จ้า จ้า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 
ผู้ยิ่งอีหยังมาหลับเลิกคักแน่แท้เดี๋ยวนี้ผู้งามกับผู้งามขนาดนอนน้ำไล่ไงก็ยังผู้งามอยู่แม่
เอาไปอีกเอาไปอีกผู้งามเอาไปอีก
โอ้
ทั้งผู้งามทั้งสปอร์ตนุชนาธนี่ เอิ่นบ่ติ่งจังซี่ องอาจคมคืนอรดนะนุชนาธจ๋านุชนาธเป็นขององอาจนะนุชนาธจ๋า
เอา
ตายได้แม่อีปอบมึง
ไม่เอา
พี่กูพี่นุชนาธให้กูเรียนน้ำแน่ ญาติกันละบัง
ดีขึ้นจากนี้หมอ แตะขางแตะกายจะก็อุ่น
นี่ย้ำอีกูที่อุ่นแบบนี้ ลา ลาเอาไหมลา
เอาอีกบ่แม่ นุชนาธ นุชนาธจ๋า นุชนาธมันเป็นเมียขององอาจซะน้องลาเลยนี่
ไปไหนแม่แม่ไปห้ามนะแม่
เศร้าเศร้า หยุดเดี๋ยวนี้
โอ้ยอีหยัง
นุชนาธผู้ใดลุกขึ้น มึงจะมาคมขืนยังหลายจับหลายตอนแท้
เออ
มึงเบิ่งลูกกูยืนพึ่งบึ้งอยู่หันมาท่านจะออกน้ำมูอยู่
ว่า
ให้มันเตยน้ำแน่เห็นใจมันแน่
เอากูเลยว่าเขาได้เขาเข็มจ้ำ
เอากระสัน
เห็นมันเป็นหัว
ท่านเลี้ยว
มากินเราเด้อมาเอาใจแม่แล้วอยู่ข้างล่างนะ
ลูกมันมาได้เตย
กินเราม้วนม้วนแล้วก็เตย
เต้ยม้วนให้แม่ซักกะเส้นมันก็น่าชนะ
อย่าเมาเด้อแม่เด้อถ้าเมากันนอนเลยนะครับไปเตรียมมึงเด้อเสียวอีหยังเด้อ
ก็มีความสุขเนาะ
เอาละ
ป้าขอบคุณครับ
2,000ไปเลย2 ใบ
ว่าจะกินเอาน้ำพระเอกดีใจหลายเนาะ
ลูกกูลูกกู
เต้ยมันมวนนะลูก
พวกท่านคงสุขจริงหนอ พวกท่านคงสุขจริงหนอที่นั่งที่รอรวมงานคอยความหวังมานานพวกที่ฝันฟังลำคอยให้คุณจดจำพวกผมมาลำสมดังใจปองขอทำข่าวพี่น้องที่เฝ้าไม่ปองหมอลำมานานที่เฝ้าไม่ปองหมอลำมานานสำราญด้วยใจสุขสมสำราญด้วยใจสุขสมสาวน้อยเอวกลมมีแฟนหรือยังพ่อนุ่มที่อยู่ข้างหลังพ่อนุ่มที่อยู่ข้างหลังมีแฟนหรือยังฟังมองละมือมีแฟนหรือยังฟังมองละมือ ละมือลำฟอนละมือลำฟอนฟังหมอลำก่อนละลำฟอนแบบใหม่ซุ้มพ่อใหญ่ แม่ใหญ่กินข้าวแรงกันมาแล้วบ่ขอเบ้าน่ะละแม่นเก้าถามซุ้มปากงามลุงม้วนลุงหมูซุ้มเอาที่สู่สาวน้อยสบูสาวบุญสู้นั่งอยู่ข้างนี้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 มีแฟนแล้วแม่นไปนอพอกันด้วยข่าวตามข้าวนาด้วยข่าวตามข้าวนาเอ้ยนั่นละนานานวลนา นานานวลนาหอมดอกมาลาเจ้าบ้านเอ้ยหอมดอกมาลาเจ้าบ้านเอ้ยไปคนเอาสู้เจ้าเอียง เงินอยู่ในนี่บักไหล โทษตับเอากระป๋องเงินเร็ว
เอาเบิดละตอนนี้เราก็จะเอา
ไปเร็ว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 
ไปรถ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่